คนที่เริ่มทำออนไลน์ใช่ไหมยังไม่รู้ว่าตัวเองจะออกมาทำเพจเรื่องอะไร ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะออกมา ทำช่องเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ครูมีให้2ข้อ 2 ข้อเท่านั้นนะคะ เตรียมปากกามาจดเลยนะคะ ปากกากระดาษมาจดเลยนะ คือข้อแรก เราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ย ถนัดเรื่องอะไร หรือว่าเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ความรู้ที่คุณมีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ10 ปี 20 ปี 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณมี สิ่งที่คุณถนัดหรือว่าเชี่ยวชาญเรื่องอะไรบ้าง ให้ list มันออกมานะคะ แล้วก็ คิดด้วยว่า กุญแจสำคัญก็คือคิดด้วยว่าสิ่งที่คุณถนัดหรือเชี่ยวชาญนั้นนะมันสามารถสอนคนอะไรได้บ้าง สอนคนให้เขาเปลี่ยนอะไรได้บ้าง เนี่ยคือสิ่งที่เขาเรียกว่ามันได้เปรียบแบบไม่แฟร์เลยนะ คนที่มีประสบการณ์ชีวิต คนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องต่างๆของชีวิตที่ผ่านมา นึกออกหรือยัง list มันออกมาแล้วก็คิดด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราชอบและเชี่ยวชาญเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ยังไง และมันสอนคนให้คนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยังไงบ้าง เนี่ยสิ่งที่สำคัญข้อแรกที่ให้ก็คือ คุณสามารถหาตัวเองโดยที่ ไม่ต้องคิดมากเลยอะมันได้อยู่แล้ว มันได้ทุกกรณีอยู่แล้วอะในคนที่มีความเชี่ยวชาญทุกอย่างของชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ให้ความรู้กับคนที่คุณต้องการจะสอนเขาด้วยความเชี่ยวชาญที่คุณมี โอเค ข้อ 2 ถ้าคุณไม่รู้ว่าถ้าคุณบอกว่าไม่รู้ว่าฉันเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันชอบหรือถนัดเรื่องอะไร แต่ ฉันอยากจะสร้างสิ่งที่ฉันชอบเนี่ย สิ่งที่ฉันคลั่งไคล้มันน่ะ ให้สำเร็จให้ได้ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน ให้คุณไปศึกษา สิ่งที่คุณชอบและคลั่งไคล้อย่างเช่นบางคนชอบเรื่องของการ แต่งกายปรับลุคนะแต่งหน้านะคะหรือชอบเรื่องหุ้นทำอาหารปลูกต้นไม้ ทำขนมเยอะแยะมากมายเลย เราก็ไปหาสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราคลั่งไคล้นั่นแหละ ออกมาเปลี่ยนเป็นเงินด้วยวิธีการสอนคน สิ่งแรกคุณจะต้องศึกษาวิธีศึกษาสิ่งที่คุณชอบและสิ่งที่คุณคลั่งไคล้นั้นให้ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญให้ได้ ไปศึกษาจนคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญให้ได้ แล้วทำเรื่องนั้นในเพจของคุณในช่องของคุณ กดติดตามกดแชร์ให้ครูมัทด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ มาให้ทุกคนอีกในวันต่อๆไป แค่นี้นะคะ